ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนทหารเขมรเสียชีวิตเพิ่มหลังสัญญาญาติจะเอาโลหิตทหารไทยล่าสุดเผยพิกัดฐานทหารพลานหินส่อโดนวิถีโค้งลงถล่มจากที่มีการรายงานกัมพูชาค่ะมีการสร้างถนนเส้นใหม่บริเวณพลานหินแปดก้อนขณะที่ฝ่ายไทยก็ยึดพื้นที่สูงไว้ได้หลังการปะทะรอบแรกทำให้ฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะใช้เส้นทางเพื่อมายังฐานทหารท่ามกลางกระแสการเสียชีวิตของทหารรวมทั้งการเร่งส่งกำลังพลเติมเข้ามาโดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจชุมชนคนสุรินทร์ได้มีการติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชามาโดยตลอดได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความรายงานถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาต่อเนื่อง สี่ โพสต์ติดๆดังนี้น้องใหม่ตาควายฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับน้องใหม่กับพี่ใหญ่ที่เคยตึงบนตาเหมือนถมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรลงรูปทหารที่ป่วยมาตั้งแต่ช่วงรบตุยแล้วหลังจากรักษามานานกล่าวหาว่าได้รับควันจากเสียมล็อตใหม่รายงานตัวขยันเดินลาดตระเวนกันจริงๆนะขณะที่ในวันเดียวกันค่ะในเพจทางรถไฟสายมรณะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดของเขมรที่พลานหินแปดก้อนว่าตอนนี้ทหารไทยยึดยอดบนของพลานหินแปดก้อนไว้ผมขอเรียกชั้นที่สามส่วนชั้นที่ถัดลงมาผมขอเรียกชั้นที่สองเป็นพื้นที่ที่เขมรยึดครองแต่เดิมและชั้นที่หนึ่งคือพื้นที่ราบของเขมรหลังจากที่ทหารเขมรเสียภูมะเขือและพลานยาวให้กับทหารไทยจุดสุดท้ายที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่สูงที่เขมรยึดได้ในแถบตั้งแต่ภูมะเขือลากยาวมาตะวันตกจนถึงช่องพระพไลมีจุดเดียวกันคือพลานหินแปดก้อนชั้นที่สองที่กัมพูชายังยึดไว้ได้ในตอนนี้แล้วทำไมทหารเขมรจึงให้ความสำคัญกับพื้นที่พลานหินแปดก้อนชั้นที่สองเพราะเป็นจุดพื้นที่สูงสุดท้ายในพื้นที่แถบนี้ที่เขมรพอจะต่อกรตอบโต้กับทหารไทยได้แบบไม่เสียเปรียบมากนักหากรบกันเพราะพื้นที่ระหว่างชั้นที่สองและชั้นที่สามสูงต่างกันไม่มากแต่ถ้าเขมรเสียชั้นที่สองไปเท่ากับว่าทหารไทยจะสามารถรุกเข้าชิดขอบหน้าผาและทำการตรวจการพื้นที่ราบพื้นที่ชั้นที่หนึ่งของเขมรในแถบนี้ได้ทั้งหมดถึงเวลานั้นการเคลื่อนย้ายกำลังตลอดจนการที่จะเอาทหารขึ้นมาเข้าตีเนินที่ทหารไทยบนเนินชั้นที่สองและชั้นที่สามก็จะเป็นเรื่องยากมากๆเพราะฉะนั้นการรักษาพลานหินแปดก้อนชั้นที่สองจึงเป็นสิ่งสำคัญหากทหารเขมรต้องการจะรบแบบไม่เสียเปรียบหลังจากสงครามห้าวันทหารเขมรมีการทำถนนใหม่หมายเลขหนึ่งเข้าใจว่าจะขึ้นมาเชื่อมต่อกับถนนเดิมที่อยู่บนพลานหินแปดก้อนชั้นที่สองซึ่งต้องบอกว่ามันมีถนนหมายเลขสองที่มีการตัดทางเดินขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วเพื่อมายังฐานทหารกัมพูชาอีกฐาน ที่อยู่ปลายตะวันตกของพลานหินแปดก้อนชั้นที่สอง จะเห็นได้ว่าการทำถนนหมายเลขหนึ่งใหม่และการขยายถนนหมายเลขสองเป็นความพยายามที่จะสร้างเส้นทางในการส่งกำลังบำรุงขึ้นไปยังฐานทหารเขมรที่อยู่บนพลานหินแปดก้อนชั้นที่สอง
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด